ทุกคนรู้ไหมว่าน้องนักบินอวกาศของทุกคนน่ะเป็นของจริงหรือเปล่า เราจะมาบอกวิธีดูง่ายๆ ตามไปดูกันเลย ตัวกล่องจะขาวนวลไม่ขาวสว่าง เส้นกรอบตัวหนังสือมีความคมชัดรุ่นเก่าอาจจะยังไม่มี คิว อาร์ Code รุ่นใหม่อยู่ที่มุมล่างขวาให้กดสแกนเช็คได้ มาดูที่ตัวน้องกัน ดูง่ายๆที่หัวของน้องจะมีโลโก้รูปใบพัดอยู่สำหรับรุ่นเก่าสังเกตดีๆนะทุกคนเพราะรูปใบพัดมันเล็กมาก ส่วนของปลอมจะไม่มีเลย นี่นะทุกคนรูปใบพัดจะเป็นรูปใบพัดห้าแฉก ส่วนรุ่นใหม่จะมีโลโก้บนหัวของน้องตามรูปนี้เลย อีกวิธีหนึ่งคือขนาดความยาวของช่องลมบนหัวน้อง วัดจากขีดซ้ายถึงขีดขวาจะมีความยาวอยู่ที่สามเซนติเมตร ส่วนของปลอมจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ตัวของน้องจะมีความเรียบเนียน ไม่มีปุ่มขรุขระ ขอบยางแนบชิด เวลาที่เราหมุนตัวน้องจะมีความหนืดมาก จะไม่กอกแกกกอกแกก ทุกคนลองไปเช็คดูนะว่า น้องนักบินของตัวเองเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นของปลอมสำหรับร้านนี้เรามั่นใจของแท้ชัวร์จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ